สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการดู YouTube นะครับ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้ววันสำคัญแล้วดูนะครับดูครับลบ ลบเจ็ดสิบแล้วโอ้โหหนาวสุดๆแต่ว่ายังดีแค่วันเดียวเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดก็จะกลับมาเป็นลบห้าสิบ เหมือนเยอะ <laughs> โอ้ย ผมว่าผมต้อง สร้างบ้านแน่เลย โรงหมอผมต้องเพิ่มความร้อนนะครับไม่งั้นไม่รอด ไม่ต้องก็ได้ แต่เนี่ย cookhouse อ่ะ cookhouse ต้องเพิ่มนะครับ โอเคไอที่หุ่นยนต์ทำอยู่ไม่เป็นไรนะครับ จัดไปครับผม ลุยกันต่อด้วยอุณหภูมิโคตรหนาวนะครับ โอเคเราได้สถานอาที่ขุดเหมืองขั้นสุดท้ายมาแล้ว อันไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ จะสร้างไปทีละอันนะ แต่เรา ตุนไว้เยอะอยู่แล้วอะเราทำทีเดียวเลยก็ได้นะพูดถึง เออ ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ซีเรียส อ่า ต้องทำให้หนักให้ดีขึ้นเหรอ ไม้ผมพอแล้วผมสร้างเป็นบ้านดีกว่านะ มันจะได้อุ่นขึ้นด้วยความร้อนมันจะได้เยอะขึ้น ใช่ใช่ถ้าเป็นบ้านนี่มันจะได้อุ่นขึ้นด้วย มาสร้างตอนเนี้ยนะ <laughs> ทำไมมีอะไร <laughs> จะสร้างตอนนี้ โอเคขั้นต่อไปก็จะมี foreman foreman นี่จะช่วยทำให้ คน อ่าคนทำงานเพิ่มประสิทธิภาพได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกแต่ก็ใช้ใช้ไปเถอะ ไม่มี Londoner รู้สึกฟินมากเลย รู้สึกการที่เราทำมาทั้งหมดมัน มันโอเคอ่ะเออ care house นี่ไงต้องเพิ่มความร้อนให้กับ care house ก่อน เอาละ โอ้ steel เอาจริงดิ steel ผม มันไม่พอเอาแล้วนะ ใครสนใครแคร์ครับ สร้างอย่างเดียวครับ ไม่สนไม่แคร์ ไม่แคร์สื่ออะไรทั้งนั้นนะครับ จะสร้างมีอะไรปะ จบครับ จบนะ ไร้บ้านไปดิสองร้อยกว่าคนอ่ะ ทำงานกันแล้ว นี่ เห็นปะพออันนี้แล้วมันจะเป็นบ้านที่อบอุ่นขึ้นโอ้หนาวเลยตอนนี้เป่งแล้วพวกผม เหมือนจะพังนะครับรีแพร์ ก็คือจะไม่สามารถใช้งานได้แปดชั่วโมงซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอ๋อมันมันมันใช้โดย อัตโนมัติก็คือมีคนไปทำลายก็ไปแพ้ครับ ไม่อยากจะทำร้ายคนนะครับ ตอนนี้เจ็บเพราะว่า ผมดันมาสร้างบ้านตอนหนาวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าผมคิดอะไรอยู่ โอเคครับสถานพยาบาล นี่มันไม่ค่อยมีอะไรนะ เป็นไหมไม่จำเป็นเนาะ ไม่มีผู้ป่วยครับบ้านหลัง พยาบาล เอ้ากดไปซะแล้วอ๋อมีโชคดีไป รับได้ไม่เยอะเนาะ ถึง กำลังจะผ่านพ้นไปกับความหนาวเหน็บ ลบห้าสิบเอ้ยลบเจ็ดสิบกลายมาเป็นลบห้าสิบแล้ว ร้อนเลยครับตอนนี้ ร้อนกันไปสุดๆเลย อืม ทำไมไร้บ้านเยอะจัง ฮัลโหล ทำไมคุณถึงไร้บ้านกันล่ะ เฮ้ยตรงนี้มันสร้างได้นี่หว่า ไม่เป็นไรสร้างตรงนี้แล้วกัน อะไรขึ้นอ่ะ อ๋อคนเริ่มมาแล้วนี่หว่า ช่วยสิช่วยช่วยหมดเลยครับไม่ผมผมไม่สนอะไรทั้งนั้นละ โอ้ คือถ้าถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิดพายุหิมะเริ่มมาเนี่ย ผมจะผมจะส่งคนไปเพิ่มได้ด้วยนะไปเก็บไปช่วยคนให้ได้มากที่สุด ใช่ใช่ รอไม่มีอะไรให้ใช้แล้วเนี่ย จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ยเอาเถอะ
Hear me, hear me. New law in the city.
ตัดไป ตามจริงก็ไม่ต้องใช้หรอก ใช้กำลังกับคนเนี่ย ไม่มีประโยชน์ผมว่า ทำมาทำไมก็ไม่รู้ก็เอามาก่อนแล้วกัน กำลังคิดอยู่ว่าเหล็กนี่ผมคิดผิดหรือเปล่าเป็นไร มันก็แค่ใช้ช่วงนี้แหละที่ใช้เยอะหน่อย เอ่อ ต้องเริ่มอัพนี้แล้ว ความเร็ว เพิ่มเพิ่มจำนวนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มความเร็วต่อ อืม เหล็ก พอไหมอ่ะวันหนึ่งสองร้อยกว่าเอง แต่ถ้าเกิดเรา ผมผมเคยเล่นแล้วแบบอัพเต็มอ่ะมันล้นอ่ะ เออมันเปลืองพื้นที่มัน เปลืองอ่ะเออจบเปลืองเปลืองพื้นที่ไม่โอเค หมดแรงผมวะเนี่ย สร้างนี้แล้ว สร้างไม่ได้เหรอ อะไรอะครับ สร้างได้อันเดียวเองเหรอ ไม่จัง ไหนก็อันเดียวแล้ว รัวๆไป โอเค ผมจะลุยด้านนี้ก่อนนะ ว่าอย่างอื่นผมไม่มีปัญหาเลยสักอย่าง เอาอาหารก็ชิวๆไป อะไรอีกอะมีการแบล็กเมย์ก็คือมีคนจะพยายามแบล็กเมย์เราอะ ถ้าเกิด โจมตีพวกเขาตามชื่อ เราก็จะสูญเสียคนแต่ถ้าปล่อยเขาไปเราก็จะความหวังเราก็จะตกลงนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ความหวังผมปั่นขึ้นมาได้ครับเยอะแยะครับไป จัดไปครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ผมทำได้หมดครับ คือ ทำไมมีคนหิววะเนี่ย ผมงง อันนี้อืม ใส่ให้อาหารไปแล้วกันครับ เล็กๆเนี่ย ความจริงควรใส่ให้อันใหญ่ไปเลยด้วยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ครับ เพราะอันนี้สำคัญกว่า ความร้อนก็ร้อน ร้อนตับแตกกันไปแล้วนะครับช่วงนี้ สร้างเพิ่มได้แล้วใช่ปะ สร้างไปก่อน กลับมาไปเตะเออ อะไรต่อ We must work harder. ได้อะไรมารอบนี้ โอ้ ช่วยคนช่วยทุกคนมีสามคนมีสามสิบคนที่ป่วย มีคนทั้งหมดเจ็ดสิบคนความกังวลจะเพิ่มขึ้นความหวังก็จะเพิ่มขึ้นถ้าช่วยทั้งหมดแต่ถ้าเกิดช่วยเฉพาะอันนี้ช่วยเฉพาะคนที่สุขภาพดีก็จะรับแค่สี่สิบคนที่สุขภาพดีความกังวลก็จะเพิ่มนิดหน่อยความหวังก็จะเพิ่มแค่นิดหน่อยถ้าไม่ช่วยเลยคือความหวังตกก็ช่วยทุกคนครับตามเป้าหมายเดิมผมต้องช่วยทุกคนเท่านั้น อย่าลืมนะครับเรื่องผมนะครับผมจะช่วยทุกคนนะครับ <laughs> ที่โดนแบนดูดิ <laughs> สร้างอะไรต่อ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดเหมือง โอเคเราจะได้สร้างชุมชนใหม่กันแล้วนะครับ ก็คือที่ผมวางไว้คือแถวนี้ เราจะวางบ้านกันไปก่อน มันจะได้ง่ายๆง่ายจริงเปล่าไม่รู้อีกเรื่อง อืม เอ๊ต่างยังไงดีเนาะ ถ้าสร้างตรงนี้จะสร้างอะไรล่ะเนอะ คาชิวคาชายคาโชคาเช ผมคิดว่าผมต้องสร้างนี้เพิ่มนะครับ ใช่เลย เพราะว่า คนหลังจากนี้คนป่วยจะเยอะขึ้น ผมคิดว่าต้องสร้างสถานพยาบาลเยอะขึ้นแล้ว เพื่อช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากความเหน็บหนาว และอาการเจ็บปวดรวย สร้างทางให้มันยั่วเยี้ย ให้มันลิงก์กันต่อไป เทคโนโลยี มานี่มันคืออะไรบ้านใช่ปะนี่มันโอเค ห่วงแค่ตรงนี้ก็พอ โอ้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ดีกว่า เอ้ยตรงนี้แหละสวยสวยกว่าเยอะ สวยกว่าเยอะเลย อะไรอ่ะนี่ ทำให้หุ่นยนต์มันใช้งานได้ดีขึ้นเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ ผมไม่อยากรู้เพื่ออะไร อาหารอร่อยนะที่นี่อ่ะบอกไว้ก่อนเลยว่าอร่อย ทำให้หมด ทำให้หมด อ๋อ เยียบ
It's time for rest.
ใช้หุ่นยนต์ก็ดีนะพูดถึง ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดคนหรือดูแลคนนี่แหละ ไม่มีนโยบายอะไรที่ทำให้ผม ช่วยได้ดีขึ้นแล้วเนาะ คือแบบ ถ้าตายก็ ตัดทิ้งไงอันนี้ก็ มีงานแห่ศพว่างั้นเถอะ ไม่เอาดีกว่าครับ ยังเหลืออันนี้อีกเยอะแยะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะ ต้องมีคนไร้บ้านอยู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ความผิดพลาดในระบบในระบบ อ่า นี่คือหน้าคุกเนี่ยเหรอ คือเหมือนกับ ป่าประกาศว่าเราขังคน บริสุทธิ์ อะไรแบบนั้น จับเขา คนนี้จะไปอยู่ที่คุกแล้วความหวังก็จะตกเลยถ้าไม่สนใจ ถ้าไม่สนใจความกังวลจะเยอะขึ้น จับเขาครับ ผมยอมไม่ได้ครับ มากล่าวหากันอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมผมผมสามารถทำให้หายไปได้ครับ <laughs> บ้าน บ้านของเราน่าอยู่ ทุกผู้อูหูทุกคน ตั้งได้มั่วมั่วกระลวดตัวมาก ผม อะไรครับ อืมกังวลแค่ supply มันจะเต็มอ่ะ ถ้าเต็มก็งานหยาบเลยนะ มายังยังเนาะ รู้สึกต้องพ้นวันที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่าพายุหิมะจะเริ่มมา ผมไม่ชัวร์ สี่ยี่สิบหก โอเค ตรงเวลาไม่น่าจะมีปัญหา มีคนป่วยอีกเหรอ ครับผมก็กดไปแล้วนะ ครับ มันเริ่มเริ่มพยาบาลได้เรื่อยๆแล้ว ในกฎหมายเพิ่มมาไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะเนี่ยนอกจากเป็น ท่านคิมเป็นท่านคิมแล้วไปครับ ผมจะกลับไป สร้างนี้ครับ Public House แหล่งรวม แหล่งรวมผู้คน พอดีเลย ต้องการความร้อนอยู่แล้ว เกิดอย่างอื่น กันต่อไป ไม้เหรอ ว่าผม ไม้ดีกว่า อืม ไม้ก่อนครับ ไม่เป็นไร มัน ต้องสร้างลงเก็บอีกแล้วอ่ะ สร้างไปทางไหนดีอ่ะ มันรอบนอกนี่แหละครับ ตรงนี้หนึ่งอันนี้อีกหนึ่ง อันนี้ยังไม่แน่ใจ อ้าวมาครับมามาอันนี้โอ้ สาหัสนี่ยี่สิบห้าคนเลยอ่ะ ของผมจะพอไหมอ่ะยี่สิบห้าคนเนี่ย ไว้ก่อนครับ ระดับผมอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปวัยรุ่น อืมตรงนี้จะสร้างไว้อย่างนี้เลย สร้างไม่ได้ครับไม่มีถนน โอ้เอ้ย ใครมานั่งโวยวายกัน ผมต้องสร้างเท่าไหร่อ่ะ ห้าหลังหนึ่ง สอง สาม ห้าโอเคห้าแล้ว มีใคร พูดอะไรอยู่ เคยดู เอ้ย เอาที่หายแล้ว โอ้สามห้าเลยเหรอไม่ใช่ดิ โอ้สตรีมครับไม่ถึงสามห้าโอ้มัวจริงเลยผมเนี่ย ไป อะไร อ๋อ ที่ขุดได้แล้ว ห้าสองพอมั้ง ผมไม่ได้ใช้อันนี้เถอะ อืม เอ๊ะ ต้องรออย่างเดียวเลย โอ้ผมว่าเหล็ก ผมเริ่มไม่ เริ่มไม่โอเคแล้วเหล็ก ต้องจัดแล้วล่ะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันการเอานะ เราต้องอัพอะไรเยอะๆเนี่ย เนี่ยบ้านยังไม่หมดเลยด้วยเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยเป็นแผงเลย ไป ตัดไป โอ้มันเพิ่มได้ไม่เยอะเลยเนี่ย
Work day end. It's time for rest.
ไปก่อนแล้วกันครับ อืม ทีมวอร์ดิว บังคับเขาให้เซ็นสัญญาปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปแต่ว่าคอยดูโอเคคอยจับตาดูแล้วกันนะครับ อืม stream war ต่อไป stream ยังไม่ได้เนาะ โอเคครับ ยังไม่ถึงวัน อืมได้อีกแล้ว สามารถกินเหล้าได้เนาะอันนี้ ใช่ ถ้าเกิดกินซุปนั้น ทำให้ความกังวลลดลงด้วย ทุกมื้อจะทำให้ความกังวลลดลงก็ดีนะผมว่า
Hear me, hear me.
ไม่รู้จะกังวลอะไรนักหนาผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้บาดเจ็บยังไม่หายอีกเหรอ ฮัลโหลหมอ หมอทำอะไรเนี่ยหมอ ไอ้คุณคุณยังรักษามันกันไม่หายเนี่ยผมไม่เข้าใจ ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ แบบนี้ กินมันเข้าไป เอาให้ท้องแตกตายไปข้างเลยครับ ตามนั้นครับ โอ้ เราจะหนาวขึ้นอีกเป็นหกสิบองศาแล้ว อู้หู
Brace yourselves. Cold is coming.
หนาว โอเคเรายังคงความร้อนได้อยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อ้าว บ้านต้องทำบ้านเพิ่มอีก สองหลัง เข้ามาจากไหน ผมก็อยากรู้ จัดไปครับ แค่สี่หลัง เดี๋ยวจะสร้างบ้านหลังใหญ่สุดอีก เนี่ยเฮาเนี่ยโอ้ อยู่ดีกินดีกันจริงเมืองนี้ เอาจริงนะ ผมว่า ดูหรูกันเกินไปปะ overdrive overclock over ไม่รู้อะไรกันแน่ อะ ไม่เกี่ยวอ่ะ โอ้แล้วบาดเจ็บหนัก ห้าสิบคน โอ้ my god เอาแล้วพายุหิมะมาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วแล้วแล้วพายุหิมะมาแล้ว ก็นั่นแหละ พายุหิมะกำลังมาครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพายุหิมะกำลังมาโอเคเราจะได้สำรวจเพิ่มแล้ว เราจะส่งไว้ก่อน หนึ่ง มองไม่เห็นครับ สอง สามโอเคครับสามหน่วย เพื่อไปเพื่อจะไปช่วยคนนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้ายังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็วันนี้ผมไปก่อนไปแล้วครับผม